ครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่หกที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับกับครูโหน่งเช่นเคยนะครับ วันนี้คุณครูจะพูดถึงลักษณะของรูปหลายเหลี่ยมนะครับให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่ สี่สิบแปด นะครับหนังสือเรียนหน้าที่ สี่สิบแปด นะครับ นะครับ ย้อนกลับขึ้นมาดูนะครับ รูปหลายเหลี่ยมนะครับคือมีรูปปิดอยู่บนระนาบนะครับ และมีด้านทุกด้านเป็นส่วนของเส้นตรงนะครับ มีด้านทุกด้านเป็นส่วนของเส้นตรงง่ายๆเลยนะครับก็คือมีส่วนที่มันปิดแล้วก็เป็นส่วนของเส้นตรงทุกด้าน นักเรียนมาดูรูปที่หนึ่งนะครับเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะครับทำไมถึงเป็นรูปหลายเหลี่ยมครับเพราะแต่ละด้านมีส่วนของเส้นตรงนะครับและเป็นรูปปิดนะครับรูปปิดทุกรูปไม่มีตรงไหนเปิดนะครับ รูปที่สองไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมเพราะอะไรครับเพราะมีเส้นโค้งตรงนี้ไงครับตรงนี้ไม่เป็นนะครับรูปนี้เป็นนะครับ รูปที่สามไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมเพราะไม่ใช่รูปปิดนะครับตรงนี้ไม่ใช่รูปปิด นะครับโอเคนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างของรูปหลายเหลี่ยมนะครับ รูปที่หนึ่งรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมรูปห้าเหลี่ยมรูปหกเหลี่ยมรูปแปดเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ รูปห้าเหลี่ยม ด้านเท่ามุมเท่านะครับหมายความว่าแต่ละด้านนี้ มีขนาด ความยาวเท่ากันและมุมเท่ากันนะครับ รูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่ารูปแปดเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าโอเคนะครับ นี่ก็คือ นะครับ ความหมายของรูปหลายเหลี่ยมคร่าวๆนะครับ อ่าเรามาเช็คในหน้าต่อมานะครับในหนังสือเรียนหน้าที่สี่สิบเก้านะครับ นะครับ ว่าเป็นรูปหลายเหลี่ยมหรือไม่นะครับเพราะเหตุใดนะครับอ่านะครับ คุณครูก็เช็คว่าข้อที่หนึ่งเป็นรูปหลายเหลี่ยมหรือไม่นะครับเป็นนะครับเพราะอะไรครับมีส่วนของเส้นตรงทุกด้านนะครับ มีส่วนของเส้นตรงทุกด้านและไม่ใช่รูปปิดนะครับและเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดอ่านักเรียนระบุเอาเองนะครับ นะครับ รูปที่สองนะครับเป็นรูปหลายเหลี่ยมหรือไม่อ่าตรงนี้ ไม่เป็นนะครับเพราะมีส่วนของเส้นโค้งนะครับ รูปที่สามเป็นรูปหลายเหลี่ยมหรือไม่เป็นนะครับรูปที่สี่เป็นหรือไม่เป็นรูปที่ห้าเป็นหรือไม่เป็นรูปที่หกเป็นหรือไม่ไม่เป็นนะครับเพราะมีส่วนของเส้นโค้งนะครับรูปที่เจ็ดเป็นหรือไม่อ้าวอย่าลืมนะครับตรงนี้เส้นโค้งนะครับไม่เป็นนะครับรูปที่แปดเป็นหรือไม่ครับเป็นนะครับเพราะไม่มีส่วนของเส้นโค้งนะครับนะครับคร่าวๆแค่นี้นะครับ นี่คือความหมายของรูปหลายเหลี่ยม เพราะฉะนั้นต่อมาให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดของนักเรียนไปที่หน้าที่สามสิบแปดนะครับ ให้นักเรียนระบุชนิดของรูปหลายเหลี่ยมนะครับ ซึ่งนะครับคุณครูสอนมาแล้วเมื่อกี้นะครับ ให้เขียนลงไปนะครับ ทั้งหมด แปด ข้อนะครับอ่าหนึ่งชิ้นงานนะครับ งานที่หนึ่ง โอเคนะครับอ่าจบง่ายๆนะครับ ต่อมานะครับ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบเก้า นะครับ คุณครูจะพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับ โดยใช้แบบฝึกหัดสอนไปเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เขาให้นักเรียนนะครับ หาขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมนะครับ บางคนก็ยังไม่ทราบว่าหายังไงนะครับ บางคนก็ยังไม่ทราบเลยว่านะครับ เคยเรียนแค่ขนาดของมุมภายในทั้งหมดของรูปสามเหลี่ยมนะครับ คุณครูเคยสอนไปแล้วมีทั้งมีขนาดคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ นะครับ โดยใช้นะครับขนาดของมุมภายใน รูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ หมายความว่านะครับ ยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะครับ เขาให้มารูปหลายเหลี่ยมนะครับ แต่เราต้องแบ่งรูปออกให้เป็นรูปสามเหลี่ยมให้ได้อ่าคุณครูแบ่งนะครับง่ายๆเลยนะครับปึ๊บ ขีดไปนะครับก็เกิดรูปสามเหลี่ยมสองรูป รูปที่หนึ่งและรูปที่สองใช่ไหมครับ อ่าง่ายๆเลยนะครับ เขียนวิธีทำ วิธีทำนะครับ วิธีทำรูปสามเหลี่ยมที่หนึ่งคือรูปสามเหลี่ยม L E V เท่ากับกี่องศาครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาใช่ไหมครับ เพราะเราอิงจากขนาดของมุมภายในรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมที่สองคือรูปสามเหลี่ยม L O V เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะฉะนั้นนะครับ คำตอบก็นักเรียนก็เอา รูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้มารวมกันก็จะเกิดมุมภายในทั้งหมดนะครับ คุณครูสรุปคำตอบคือขนาด ของ มุม ภายใน รูป หลายเหลี่ยม หลายเหลี่ยมนะครับ เท่ากับนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากับเท่าไหร่ครับ สามร้อยหกสิบ องศานั่นเอง นะครับ หรือนักเรียนจะเขียนต่อกันลงมาเลย อ่ะยกตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะครับ ข้อที่สองง่ายๆนะครับ อ่ะรูปนี้มาแล้วนะครับ เริ่มยาก นะคุณครูก็แบ่งออกให้เป็นรูปสามเหลี่ยม หนึ่งรูป สามเหลี่ยม อ่าเกิดสามเหลี่ยมกี่รูปครับ หนึ่ง สอง และสาม วิธีทำนะครับ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอะไรครับ ส อ บ เท่ากับ สามเหลี่ยมสบนะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สามเหลี่ยม นะครับ อะไรครับ บสต บสต เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใช่ไหมครับ สามเหลี่ยมสุดท้ายคือสามเหลี่ยมตสกนะครับ หรือนักเรียนจะเรียก กลับกันยังไงก็ได้นะครับ คุณครูก็อ่านตามที่คุณครูเห็นนะครับ ตสก เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะครับ ซึ่งขนาดของมุมภายในนะครับ นักเรียนก็นำ หนึ่งร้อยแปดสิบ มาบวกกันกี่ครั้งครับ สาม ครั้งนะครับ อันนี้ให้นักเรียนตอบเอาเองนะครับ ตอบเองนะครับ หรือถ้ามันบวกกันหลายมุมหรือหลายรูปนะครับ นักเรียนก็เปลี่ยนจากวิธีบวกซ้ำๆกันเป็นวิธีคูณนะครับ ส่วนแบบฝึกหัดในหน้าที่ สามสิบเก้า มีทั้งหมด สี่ ข้อนะครับ และในหน้าที่ สี่สิบ ก็มีอีก สี่ ข้อในเรื่องเดียวกันนะครับ ให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดทั้ง สาม หน้านี้นะครับ อันนี้งานที่ สอง อันนี้หน้าที่ สาม นะครับ แล้วถ่ายรูปนะครับ อัพลงในแอปพลิเคชันส่งงานของคุณครูทีละรูปนะครับ แล้วคุณครูจะตรวจงานของนักเรียนทุกคนนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีครับ สวัสดีครับ